สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา สำหรับ Toyota Voxy เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะรถยนต์นั่ง Compact Minivan หรือ Mini เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่ง ที่เน้นเอาใจกลุ่มลูกค้าที่รักการเดินทางและทำกิจกรรมครอบครัวเป็นหลัก โดยวางตำแหน่งทางการตลาดที่ต่ำกว่า Alphard และ Vellfire ซึ่งล่าสุด Toyota Motor ประเทศไทยก็เตรียมจะนำเข้า Toyota Voxy รุ่นใหม่ เข้ามาวางจำหน่ายในประเทศไทยในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ จากประเทศอินโดนีเซีย โดยประกอบที่อินโดนีเซีย ซึ่งปัจจุบัน Toyota Voxy ได้เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในอินโดนีเซีย ในรุ่น สองจุดศูนย์ ซี วี ที เมื่อแปลงเป็นเงินไทยตกอยู่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ โดยตัวรถจะมาบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ซี ซึ่งจะทำให้โครงสร้างตัวรถแข็งแกร่ง และช่วยให้เสา C อยู่ในแนวตั้งมากขึ้น โดยเพิ่มความสูงของห้องโดยสารขึ้นเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยห้า มิลลิเมตร ทำให้ภายในห้องโดยสารมีความรู้สึกกว้างและโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น โดยจะมีขนาดและมีตัวถังที่มีความยาว สี่พันหกร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Voxy รุ่นใหม่จะติดตั้งกระจังหน้าขนาดใหญ่ ไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ บานประตูเลื่อนแบบไฟฟ้าคู่พร้อม kick sensor พร้อมปุ่มกดเปิดปิดประตูด้านข้างแบบสัมผัส โดยบานประตูด้านข้างจะสไลด์ยาวถึง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร พร้อมฝาท้ายที่เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและ kick sensor ขณะที่ภายในห้องโดยสารก็ได้ออกแบบให้ดูหรูหราและพรีเมียมเช่นเคย โดยมากับหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้ว และหน้าจอแสดงผลการขับขี่บนกระจก Heads Up Display หน้าจอสัมผัสส่วนกลางขนาด เก้า นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อ T-Connect และระบบ Android Auto รวมถึง Apple CarPlay พร้อมกับหน้าจอด้านหลังขนาด สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว เบรกมือไฟฟ้า และปุ่ม Auto Brake Hold ระบบชาร์จมือถือแบบไร้สาย กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเป็นต้น ส่วนเบาะนั่งจะเป็นแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง ที่สามารถปรับพับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้ นอกจากนี้ยังสามารถจัดเตรียมเบาะนั่งสำหรับผู้พิการ ซึ่งเป็นแพ็กเกจเสริม และติดตั้งเบาะนั่งสำหรับเด็กในแถวที่สองได้ โดยเบาะนั่งแถวที่สองจะเป็นแบบกัปตันซีท พร้อมที่รองน่อง โดยมีม่านบังแดดด้านข้าง ส่วนในด้านขุมพลังและระบบขับเคลื่อนของ Toyota Voxy รุ่นใหม่ ในอินโดนีเซียจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร โดยจ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ ส่งตรงเข้าสู่ห้องเผาไหม้แบบ Direct Injection ดี โฟร์ เอส โดยให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าที่ หกพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสอง นิวตันเมตร ที่ สี่พันเก้าร้อย รอบต่อนาที โดยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift ซี วี ที พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า ส่วนในญี่ปุ่นจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ไฮบริด จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ที่ให้กำลังสูงสุด เก้าสิบแปด แรงม้า ที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นิวตันเมตร ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับซิงโครนัสมอเตอร์ จะให้กำลังสูงสุด เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร พร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ขนาด สี่จุดศูนย์แปด แอมป์ชั่วโมง มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ อี โฟร์ ส่วนในด้านระบบความปลอดภัยได้มากับ Toyota Safety Sense เวอร์ชันที่ สอง อาทิเช่น กล้องพาโนรามาสำหรับถอยจอด ระบบ Clearance Sonar พร้อมระบบช่วยจอด ระบบแจ้งเตือนการชน ระบบช่วยบังคับและควบคุมรถให้อยู่ในเลนอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยอัตโนมัติ ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างเป็นต้น และสำหรับ Toyota Voxy รุ่นใหม่ที่มีแผนจะนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบสี่ จากประเทศอินโดนีเซีย และประกอบที่อินโดนีเซีย จะเปิดราคาอย่างเป็นทางการในไทยอยู่ที่เท่าไหร่ รวมถึงจะเป็นรุ่นไหนนั้น ต้องรอติดตามกันในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ